ไม่มีแบรนด์ไหน ที่เริ่มต้นด้วยการตั้งชื่อร้านโดยการไปเลียนแบบหรือใกล้เคียงกับคนอื่นแล้วจะขายดีกว่าต้นตำรับไม่มีอย่าให้มันเกิดความรู้สึกที่ว่าคุณไม่น่าตั้งชื่อนี้เลยแล้วมันจะเปลี่ยนยากละถ้ามันยากตั้งแต่ประตูบานแรกอย่าไปคาดหวังประตูบานอื่นให้ลูกค้าเข้าไปเลยมันก็จะเป็นเรื่องยากถามคลิปหนึ่งมึงเป็นใครทำไมต้องโดยใครมึงดังพอหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นชื่อร้านอาหารหรือชื่อธุรกิจอะบางคนก็อาจจะเล่นง่ายเอาชื่อตัวเองมาตั้งก็ไม่ผิดนะบางคนก็อาจจะไปหาพระมาตั้งชื่อให้ก็ได้เหมือนกันซึ่งมันก็คงมีพี่ว่ามันมีหลักการมากมายเต็มไปหมดมันคงไม่มีทฤษฎีที่บอกว่าชื่อแบบไหนถึงดีชื่อแบบไหนถึงไม่ดีดูอย่างพวกวงดนตรีก็ได้ถูกปะเอาชื่อถ้านักมวยปั้มมาทำเป็นบอดี้สแลมเราเอาชื่อก้นมาทำเป็นชื่อ Big Ass อย่างเงี้ยเรามี Tattoo Color อะเกี่ยวกับแบบสักแต่อย่างน้อยสิ่งที่มันจะต้องมีเลยคือมันจะต้องจดจำได้ง่ายทีนี้วันนี้ที่คิดว่าเฮ้ยน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่จะไปตั้งชื่อร้านของตัวเองเราอาจจะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอะไรควรต้องทำแต่เรามาพูดกันดีกว่าว่าชื่อแบบไหนที่ควรระวังหรืออย่าหาทำชื่อแบบแรกเลยนะสะกดยากหลายคนแม่งชอบใช้คำแผงๆอะไรนู่นนี่บิดคำสะกดในมุมเรามันอาจจะเท่ในมุมลูกค้าถ้ามันสะกดยากอ่ะเฮ้ยอาทิตย์ที่แล้วอ่ะร้านเนี้ยแม่งอร่อยเว้ยร้านอะไรวะร้านเนี้ย รู้จักร้านหนึ่งไม่อยากพาดพิงแต่เป็นร้านไก่ทอดไม่ต้องพาดพิงว่ะ
ไม่เอาดีกว่า
สมมุติแบบชื่อร้านหมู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 อ่ะสะกดยังไงวะ
มันไม่โทหรือมันไม่ตีหรือมันไม่จัตวา
มันทำให้คนฟังแล้วเขาไม่สามารถไปสะกดได้พอมันไม่สามารถสะกดได้อะเขาก็ search ผิด
ชื่อไม่เจอ
ถูกปะยกตัวอย่างร้านเพนกวินอีชาบูหลายคนไม่รู้ว่าที่มาเพนกวินอีชาบูคืออะไรเพนกวินอีชาบูเราคิดอย่างแรกเลยนะฟังครั้งเดียวมึงต้องจำได้ฟังครั้งเดียวมึงต้องสะกดได้ฟังครั้งเดียวมึงต้องไม่ลืมแล้วรู้ว่าเราขายอะไรด้วย
มีคำว่าชาบูอยู่
ต่อมาคือจำอะไรไม่ได้ต้องจำเพนกวินได้จะเป็นชาบูเพนกวินเพนกวินชาบูเพนกวินอีชาบูก็ได้หมดแล้วสุดท้ายมันติดหูคำว่าเพนกวินในหลักของ grammar เราสะกดผิดนะเว้ยเพนกวิน eat ชาบูเนี่ยตัว eat จะต้อง verb จะต้องมี s แต่เราตัดสินใจไม่มี s มันรู้สักกี่คนว่า verb ต้องเติม s ถ้าประธานเป็นเอกพจน์อะ grammar ไม่ได้ทำให้เราได้ตังค์การตลาดทำให้เราได้ตังค์เฮ้ยคุณทำร้านอะไรผมทำร้านเพนกวิน eat ชาบูครับ คนฟังแม่งแบบดูกระแดะแน่นอนถูกไหมเราก็เลยบอกว่างั้น eat เราไม่ต้องเติม s เพนกวิน eat ชาบูคนฟังจำได้จดได้สะกดถูกอย่างที่สองคือชื่อมันจำยาก สะกดยากไม่พอชื่อบางอย่างจำง่าย แต่สะกดไม่ถูก ชื่อบางอย่างทั้งสะกดไม่ถูกและก็จำยาก ถ้าชื่อมันต้องมีหลากหลายประโยคยาวๆ มีคำภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษด้วยอยู่ในนั้น อันนี้มันจะจำยาก แต่เวลาเราพูดข้อที่มันควรระวังเราก็ไม่อยากไปพาดพิงร้านไหนอะเนาะเชี่ยสะกดอะไรวะ กูจบนอกมากูยังสะกดไม่ถูกเลย bastery pastery มันเป็นภาษาต่างประเทศ มันเป็นศัพท์ต่างประเทศ ซึ่งมันมีความหมายของมัน สะกดยากต้องหลีกเลี่ยงจำยากต้องหลีกเลี่ยง ยาวๆก็ต้องหลีกเลี่ยง คนปัจจุบันดูวิดีโอก็น้อยลง อ่านก็น้อยลง สะกดชื่อทีหนึ่งนี่คือตายเลยทำให้มันเหลือสั้นให้ได้ ต่อมาคือชื่อที่กรอบตัวเองเกินไป เช่น ข้าวมันไก่ประตูน้ำถ้าวันหนึ่งข้าวมันไก่เพนกวินจะย้ายไปอยู่ราชพฤกษ์คนจะรู้เปล่าวะหรือว่าข้าวมันไก่จะต้องอยู่ประตูน้ำอย่างเดียวเราจะย้ายไปที่อื่นไม่ได้เลย นี่ก็คือปัญหาที่ข้าวมันไก่ประตูน้ำโกอ่างเขาก็เลยต้องเน้นคำว่าข้าวมันไก่โกอ่างขึ้นมาเพราะวันหนึ่งเขาก็จะไม่ได้อยู่ประตูน้ำและเขาก็จะไปอยู่สยามเขาจะไปอยู่ที่อื่น แต่สมัยก่อนนะต้องเข้าใจว่าเขาไม่เข้าใจหลักการตลาด มันไม่มีโซเชียลมีเดียเขาแค่อยากให้คนจำได้ว่าราดหน้าต้องราชวัตรข้าวมันไก่ต้องประตูน้ำก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่รู้เจริญนคร คือมันก็ลิงก์กันแต่ปัจจุบันเจริญนครก็มี 30ก๋วยเตี๋ยวเป็ดสมมุติประตูน้ำก็มีทั้ง10ข้าวมันไก่ของเมื่อก่อนคือบางคนเขาไม่มีชื่อร้านด้วยซ้ำเจ๊คนนี้ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ สมมุติก๋วยเตี๋ยวเจ๊ไฝเจ๊ไฝมันยังอยู่ประตูน้ำก๋วยเตี๋ยวเจ๊ไฝประตูน้ำพูดจนติดปากเฮ้ยไปกินที่ไหนก๋วยเตี๋ยวเจ๊ไฝประตูน้ำมันก็เลยกลายเป็นชื่อร้าน จะเห็นว่าแบบในเพจเราไปสัมภาษณ์ร้านเยอะมากร้านที่เก่าแก่ทั้งหลายอ่ะเจ้าของไม่ได้ตั้งเองหรอกลูกค้าตั้งให้หมดเลย เอาจากความเคยชินเป็นที่ตั้ง ก็ต้องระวังเรื่องตรงนี้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราผูกกับทำเลไว้แล้วเนี่ยเวลาเราจะย้ายไปที่อื่นอ่ะการสื่อสารมันก็จะยากมากขึ้น แต่ก่อนที่เราจะไปฟังคลิปกันต่อนะครับขออนุญาตขายหนังสือนิดนึงสำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นร้านอาหาร ผมมีหนังสือที่ชื่อว่า Restaurant Bible คัมภีร์เริ่มต้นธุรกิจร้านอาหาร เราจะมาสอนตั้งแต่การตั้งชื่อ การเลือกทำเล การกำหนดกลุ่มเป้าหมายลูกค้า รวมไปถึงการคำนวณว่าคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่า เราก็มีหนังสือที่ชื่อว่า Restaurant 101 เป็นหนังสือที่จะมาสอนทุกคนวางระบบร้านอาหาร และสุดท้ายถ้าใครอยากจะทำธุรกิจ Delivery เราก็มีหนังสือที่ชื่อว่า Food Delivery 101 เหมือนกัน เราจะมาสอนคุณเลยว่าวิธีคิดต้นทุนแบบไหน ที่ถ้าโดนหัก Delivery ไปแล้วจะยังเหลือกำไร หรือมันมีกลยุทธ์การตลาดออนไลน์ยังไงได้บ้างที่จะทำให้เราขายดีใน Delivery ซึ่งถ้าใครสนใจหนังสือทั้ง 3 เล่มนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างก็กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลย ไปฟังกันต่อ ต่อมาสิ่งที่อยากจะฝากคนทำร้านใหม่ๆเลยว่าอย่าหาทำเด็ดขาดนะ คือตั้งชื่อร้านเสร็จแล้วลงท้ายด้วย by By ต่อ by A by กิฟถามคิดหนึ่งมึงเป็นใครทำไมต้อง by โดยใครมึงดังพอหรือเปล่า คนที่จะทำแบบนั้นได้อะเราต้องมีแบรนด์ของชื่อนั้นที่ใหญ่กว่าชื่อร้าน เช่นสมมุติถ้าเราเป็นเชฟเอียน เราตั้งชื่อร้านชาบู by เชฟเอียน เชฟเอียนยังแบกแบรนด์ชาบู คนมั่นใจว่าโอ้ยเชฟเอียนมาทำชาบูอร่อยแน่นอน ขาหมูเจริญนคร by ต่อ
ต่อคือใครวะ
ตกลงชื่อเราคือขาบูเจริญนครหรือขาบูเจริญนคร by ต่อ search ยากจำยากคนงงอีกเกิดคำถามมึงเป็นใครอ้าวแล้วเราจะใช้ชื่อตัวเองทำร้านได้ไหมก็ทำได้ก็อยากโปรโมตตัวเองก็ถ้าทำก็ได้ แต่ถ้าเราจะขายแฟรนไชส์แล้วเราจะไปอยู่กับตรงนั้นหรือเปล่า หรือเราจะขยายสาขาแล้วเราคิดว่าเราจะเอาตัวเราเป็นจุดขาย คนมันจะตามเราไปหรือเปล่า บางคนอาจจะบอกว่าก็เห็นเจ๊คนนู้นเฮียคนนั้นทำได้ มันก็ไม่ได้ผิด แต่เขาอาจจะเปิดมานานแล้ว จนเขาค่อยๆสะสมฐานลูกค้ามานานแล้วก็ได้เหมือนกัน เจ๊จงขายหมูทอด เจ๊จงขายอย่างอื่นคนอาจจะไม่เชื่อเจ๊จงละเพราะภาพลักษณ์มันติด ฉะนั้นมันต้องมีนามสกุลติดท้ายด้วยว่าเจคนนี้ก๋วยเตี๋ยวปลาเฮียคนนี้ มาม่าต้มยำคือมันอาจจะต้องมีอะไรต่อท้าย ฉะนั้นสิ่งต่อมาคือ ชื่อมันต้องตอบลูกค้าคร่าวๆให้ได้ว่าเราเป็นอาหารประเภทไหน เพราะถ้าลูกค้าไม่สามารถคาดเดาได้อย่าหวังว่าลูกค้าจะไป search เฮียต่อ Cuisine
มึงขายอะไรวะ
มึงจะขายอาหารไทยอาหารจีนอาหารฝรั่งมันตอบไม่ได้เลย ถ้าเราคิดจะตั้งชื่อที่มันเป็นเฉพาะแบบนี้ เราอาจจะใส่ tagline ไปนิดนึง ใส่คำสร้อยไปนิดนึง ว่าเราขายอาหารอะไรอยู่ เราเด่นอะไรตำมั่วอาหารรสจัดถนัดเรื่องตำสมมุติ มันก็เป็นการย้ำว่าอ๋อร้านเราถนัดเรื่องตำนะอย่างเงี้ยมันก็จะชัดเจนมากขึ้นสำคัญที่สุดคือการตั้งชื่อที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนของร้านหรือกลุ่มเป้าหมายของร้าน เราอยากจะทำร้านอาหารแบบ fine dining หรูๆ แล้วเราไปตั้งชื่อว่าแบบตุ้มเม้ง มันฟังแล้วมันก็แบบ เราจะยอมจ่ายเงินหัวละ 3,000 บาทไปกินหรือเปล่า ถ้าถามว่าชื่อร้านไหนดีที่แบบพี่ชอบเครือไอเบอรี่ในการตั้งชื่อ มันฟังแล้วมันดูมีราคา มันฟังแล้วมันรู้สึกเป็นแบรนด์ที่มันไม่ได้ยึดติดกับใครเกินไป แล้วมันจดจำง่าย ในเครือเขาอย่างเช่นอะไรกับข้าวกับปลา มันเป็นอาหารไทยที่เรารู้ว่าแบบต้องกินกับข้าวอ่ะ แต่คำว่ากับปลาคือเจ้าของชื่อปลา ชื่อปลาไอเบอรี่ก็เลยเป็นกับข้าวกับปลา หรือพอเขามาทำร้านข้าวแกง เขาใช้ชื่อว่าเจริญแกง คือมันไม่ใช่ข้าวแกงเจ๊อะไรอ่ะ แต่มันคือเจริญแกง มันฟังแล้วมันรู้สึกว่า อ๋อคุณขายข้าวแกงที่ฟังแล้วมันเจริญหูเจริญตาเจริญอาหารมันเป็นคำบวก เขาตั้งชื่อร้านอาหารที่เขารวมอาหารสตรีทฟู้ดด้วยกันชื่อรสนิยม รสชาติที่คนนิยมอาหารสตรีทฟู้ดมันดูมี meaning แล้วมันเป็นชื่อไทยที่จำง่ายหรือเขามาทำข้าวต้มปลาชื่อฟ้าปลาทาน เพราะเป็นข้าวต้มปลาแล้วก็บิดจากคำว่าฟ้าประทานเป็นฟ้าปลาทาน อย่างเงี้ยวิธีการตั้งชื่อแบบนี้เรารู้สึกว่ามันมีครีเอทีฟมันจดจำง่าย ชื่อมันไม่ยาว ฟังแล้วสะกดได้ว่ามันคืออะไร แล้วมันมีความหมายอยู่ในนั้นด้วย หรืออีกแบรนด์หนึ่งเผ็ดมาร์กอันเนี้ยจับกลุ่มลูกค้าชัดเลยลูกค้าออนไลน์ที่ชอบความเผ็ด หุ้นส่วนคนหนึ่งเป็นยูทูบเบอร์ชื่อมาร์ควีนก็บิดจากคำว่าเผ็ดมากเป็นเผ็ดมาร์กอย่างเงี้ยจดจำได้สะกดได้แน่นอน เพราะมาร์กมันคำเดียวมาร์กอ่ะมันก็คือ MARK อ่ะพวกเนี้ยมันเป็นวิธีที่คนบางคนไม่ให้ความสำคัญ แต่จริงๆก่อนเราจะตั้งชื่ออะไร เราคิดภาพรวมให้ครบแล้วหรือยังการตั้งชื่อมันไม่ได้ทำให้เราแบบภูมิใจในการเป็นเจ้าของร้านชื่อนี้อย่างเดียว แต่มันคือประตูบานแรกที่จะทำให้ลูกค้าสัมผัสรู้จักกับแบรนด์เรา ถ้ามันยากตั้งแต่ประตูบานแรก อย่าไปคาดหวังประตูบานอื่นให้ลูกค้าเข้าไปเลย มันก็จะเป็นเรื่องยาก การตั้งชื่อที่เราจำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงหรือควรหลีกเลี่ยงเลยนะ อย่างแรกคือสะกดยาก ฟังแล้วไม่รู้ว่าสะกดยังไง อย่างที่สองคือสะกดยากไม่พอดันจำยากอีก ถามไปหลายทีว่าอ้าวตกลงชื่อร้านอะไรนะครับอ๋อสะกดยังไงนะครับ เมื่อไหร่ที่ลูกค้าต้องถามว่าสะกดยังไง นั่นคือคุณสอบตกในเรื่องของการตั้งชื่อละต่อมาคือซ้ำหรือไปเหมือนคนอื่นเอ้ยอันนี้ลืมพูด หลายคนชอบคิดว่าอ๋อเขาตั้งชื่อแบบนี้เดี๋ยวเราตั้งใกล้ๆกัน คนมันจะได้จดจำได้ง่าย หรือมันอาจจะไหลมา เมื่อไหร่เราเริ่มต้นโดยการไปก๊อปปี้หรือทำตามคนอื่น เราจะเดินตามเขาตลอดไป ฉะนั้นเราอย่าไปทำตามใคร เพราะแค่เริ่มต้นอย่างแรกคือชื่อร้านคุณยังคิดเองไม่ได้เลยอะช่วงหนึ่งที่เราทำเพนกวินอีชาบู มันก็มีแพนด้า มีฮิปโป มีโลมา มียีราฟขายชาบูหมดเลย ถามว่าผิดไหมมันไม่ได้ผิดในมุมกฎหมายหรอก แต่ตัวคุณเองมันจะไม่โต แล้วสิ่งที่เราเห็นถ้าเราสังเกตดีๆ ไม่มีแบรนด์ไหนที่เริ่มต้นโดยการตั้งชื่อร้านโดยการไปเลียนแบบหรือใกล้เคียงกับคนอื่น แล้วจะขายดีกว่าต้นตำรับไม่มี เราจงสร้างตัวเองเป็นต้นตำรับดีกว่าหาจุดยืนของตัวเอง ฉะนั้นอย่าไปซ้ำหรือใกล้กับคนอื่น ต่อมาฟังแล้วไม่รู้ว่าขายอะไร ชื่อที่ดีชื่อควรจะต้องบอกลูกค้าตั้งแต่ทีแรกเลยว่าเราขายอะไร แต่ถ้าชื่อมันเป็นศัพท์แบบคำเฉพาะ เป็นชื่อเฉพาะ เราอาจจะใส่ประเภทของร้านไว้ข้างหลัง หรือเราอาจจะใส่ tagline ว่าเราขายอะไรเราเด่นอะไร ก็ได้เป็นคำขยายในมุมการตลาดมันทำได้อยู่แล้ว ข้อต่อมาตั้งแล้วอย่าล็อกตัวเอง ชาบูสะพานควายกูย้ายไปอยู่ราชเทวีไม่ได้แล้ว ฉะนั้นอย่าล็อกกรอบตัวเอง ต่อมาคือ อย่ายาว ชื่อสั้นๆ กระชับ 3-4 พยางค์นี่คือยาวแล้ว ถ้าตั้งชื่อแบบกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์เนี่ยกว่าจะ search มันก็ตายแล้วอ่ะหลีกเลี่ยงการใช้ by ต่างๆ ถ้าเราไม่ดังมากพอ หรือความดังของเราถ้ามันไม่ support ธุรกิจ ก็อย่าเสียเวลาไปตั้งเลย ใช้ชื่อเฉพาะจดจำง่ายฟังเป็น branding ดูชัดเจนมากกว่า แล้วก็สุดท้ายคือไม่สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายที่เราจะขาย ถ้าเราจะขายอาหารราคาระดับหลายๆพัน ตั้งชื่อบ้านๆเลยเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่เหมาะ หรือถ้าเราจะขาย street food เราไปตั้งชื่อฝรั่งสะกดยากๆ คนก็จะจินตนาการว่าแพง หรือเขาจะคาดหวังอาหารเราว่าต้องเป็นฟิวชั่น ปรากฏว่าเป็นหมูกระเทียมไข่ดาวโง่ๆขึ้นมาจานหนึ่งมันก็คงไม่เหมาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นชื่อมันก็จะเป็นแค่บันไดขั้นแรก หลังจากนั้นมันก็จะมีเรื่องโลโก้ corporate identity การออกแบบแบรนด์ซึ่งเราจะต้องให้ความสำคัญและเดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังใน EP ต่อๆไปชื่อมันเป็นสิ่งที่เสียเวลาคิดครั้งเดียวอยู่กับมันไปตลอดชีวิตการเปลี่ยนชื่อร้านยากกว่าการเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับคือเมื่อไหร่ที่ชื่อร้านมันพังมันไม่เหมาะเปลี่ยนชื่อร้านมันคือการเริ่มต้นทำร้านใหม่อ่ะคิดให้ดี เพราะถ้ามันคิดดีตอนแรกหลังจากนั้นชีวิตคุณจะสบาย